ชาวเบลล่า ดื้อค่ะคุณนะดื้อค่ะหาอะไรลูก วาซะวาซะเวนี่เวนี่ วาซะเบลล่ามามามาลูกมา มาลูกมามามาฟรุตตา บราวะ ดื้อดื้อดื้อเป็นสาวแล้ว <laughs> เช้า <laughs> เช้า จีกุ๊กกุ๊กบอกกับแม่ภาษาหนวกกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กแม่ก็บ่รู้เรื่อง ดูก่อนแล้วก็ดูก่อนจ้ะ ของกี้ก็โซดิกี้ ดิกี้ขนใครวะ เอาหญ้าไม่เอาขนบราวะ น่ารักน่ารักดื้อเมื่อวาน ปล่อยอยู่กับพี่แดงทั้งวันเลย ไม่ได้อยู่บ้าน ไปงานวันเกิดเพื่อนอยากกินไปอยู่ตั้งหกชั่วโมง ปล่อยอยู่ข้างนอก กลัวบินหนีอยู่ เตรียมอาหารมาให้เรียบร้อยให้ทุกอย่างเลย ให้แม่ถ่ายหน่อยสิบีบ้า เตรียมกับข้าวไว้ให้เดี๋ยวไปกวน มันดื้อ จะเด่นน้ำ อยู่กับพี่แดงหกชั่วโมงพี่แดงกับเฝ้าน้องเป็นหมูน้อง ประกล้าปล่อยไว้ข้างนอกตัวเดียวเนาะอย่ามันเหงาอย่ามันบินไปทั่วอย่ามันกลับบ้านบ่เป็นบ่พันบ่ท่านเคยไปจักเถื่อ พอบ่ท่านได้เอาไปให้กระเจ้าอยู่ให้กระเจ้า เฮ็ดปีกให้ เป็นสาวแล้วโอ้ยไก่สิมีผู้บ่าวแล้วนั่นน่ะดื้อคักเอาไปซ่อนไหนลูกเอาไปซ่อน นั่นน่ะนั่นน่ะดื้อ ได้แล้วก็ไปยัดอย่าไปฟังพุ่นเด้อแม่ขี้ข้านรอดบ่เป็นนั่นเนี่ย เขาก็ต้องได้เกาะมือไต่ขึ้นเทละอันขามบินขามบ่ท่านใดบินบ่ท่านเป็นบินบ่เก่งบินขึ้นบ่เป็น ปีกบ่ค่อยอันนี้ บินพ่อกระเทินนี่เห็นเขาบินทั้งฟ้านี่เยิดเบิดข้อเบิดหางเบิดข้อเบิ่งเขาเห็นเครื่องบินก็ข้อยืดข้อยาว <laughs> หนาก็อย่าง เออ อะไรก็ได้ เนาะ พอได้เลี้ยงแล้วมันก็จะรู้น้องไม่เอาลูกไม่ไปพี่โคล่าไม่เอาโชคไม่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 อย่าอย่าอย่าไปฝั่งนู้นนะลูก ทำอะไร บราปะคุณนะทุกอย่างแล้วก็ไปซ่อน อะอมไว้ไปขึ้นเลยขึ้นเลยได้กินได้เอาเอาทิ้งก่อนสิลูกเอาขยะทิ้งก่อนสิบราว่าอยากกินไหนก็กินลูกนั้นน่ะหวานแน่เลยอยากกิน เอาไว้ง่อยค่ะค่ะเขาอยากจีกินผลไม้ค่ะมันหน่วยหวานมันเหลือกินเอง หน่วยแดงมันบ่หวานด้วยลูก เห็นอย่างเนาะพอบ่อยอยู่ ดื้อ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 ไปนะ อย่าไปทำลูกดิบของแม่ลูกดิบเดี๋ยวมันร่วง บราว่าชอบเล่นอยู่ตรงน้องจูน พอจูนมาถึงก็กวนน้องเลย <laughs> น้องก็เลยไม่ได้ <laughs> ใกล้หน่อยใกล้หน่อยไม่ได้ละไปละบินทั้งเครื่องบินทั้งไปไปไหนละ จูนแม่บอกอย่ากวนน้อง จูนครับมาโชคมาวันนี้มาลูกมา น้ำโชคมา ไปแล้วไปแล้ว <laughs> บราว่าอันนั้นขึ้นละ ที่ดื้อ บราว่าเบนี่ เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวไม่ให้กินข้าวแล้วเดี๋ยวกินยาก็น้องจุนออจีมันก็พี่แดงพี่แดงกินยาอืม จุนกินยาด้วยยาแก้ท้องเสีย ยังไงใครเรียกใครอ่ะใครเรียกกันเต็มเลยเพื่อนเรียกแล้วได้ยินไหม ใครวะกักกักกิ๊กกิ๊กก็มีคู่หมดแล้ว ตัวเล็กยังไม่มีคู่เลยทำไงพี่คัก ไปแล้วไปหนาบ้านแล้ว <laughs> ต๊อกต๊อกต๊อกไปแล้วบางได้จะตามไป ตามไปตามไปคนเด็กดื้อ บราว่าปีขาข้างเดียวไปไหนไปปะ ตามไปซิดื้อจะไปไหน จะไปไหนลูกไปไหนเดี๋ยวไปไหว บราว่าไปแล้วไปแล้วดื้อแล้ว ดื้อจังเลยวันนี้ บินละเดี๋ยวบินให้ดูบินได้ไหมไปไปไปสู้สู้สู้ปีอันตดิฟิกิไป ไปต้นมะเดื่อนะลูกไปเดี๋ยวมะเดื่อเดี๋ยวก็สุกแล้ว อีกหน่อยหนูได้กินแน่มะเดื่อ มะเดื่อลูกสีดำสวยด้วย น่ารักจะตายเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันดื้อ อะไรลงเป็นไหมไปไปไป โบเลยละละไว้ไว้สู้ที่ล่ะดีกว่าลูกดีกว่า ยานตา ตักสิแล้วหนูจะไปไหน ไปไหนบรวะบรวะเดี๋ยวลองบินดูสิจะบินได้ไหม เดี๋ยวจะลองบอกให้บินมาสิ มาลูกมามานี่มา โชคมา เบนี่เบนี่ มาได้ด้วยเก่งจังเบบาอืมบราว่าบราว่านี่เนี่ย ต้องเอาอาหารมาให้ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย ดื้อละ โตละเป็นสาวละ ดีใจด้วยเด้อเป็นสาวแล้วระวังตกนะลูกหาให้มันคล่องๆ จับให้มันแน่นๆจับให้มันแน่นๆนะสีสีเบล่า บราว่าก็อย่างเนี้ยตัวเล็กๆเช็ดที่ตาโอ้ยมีความสุข มีต้นไม้ให้โดดอยู่ต้นเดียว <laughs> บุญของหนูแล้วแหละนั่นนั่น ความดื้อดื้อสุดๆมันกินได้เหรอลูก ไหนแม่ดูสิเลย จะโอ้ยอมเอาหมดเลยลูกฉัน ดูสิดูเขาทำอะไร อมไว้ในปาก ตกลงจะมาให้แม่ไหมนะอมไว้ในปากหมดเลย ดื้อดื้อไปละไปละ โอ้โหอมหมดเลย จะเยอะขนาดเลยเหรอจะอมเต็มปากเลยโอ้ยเต็มปากหมดเลยเดี๋ยวจะมาให้แม่ไหมเบนนี่ปอตุกว่ามามา ปิโกลาลาชมามาเบนี่แบะลาชโล ลาชจะให้ไหมแบะแบะลาชจูบราบะบราบะดามามาดามามา จะให้แม่ไหมแบะจุจุไม่ให้เหรอลูกไม่ให้เหรอจะไปไหน จะอมไว้จนหมดแล้วจะเต็มปากแล้ว โอ้ยเอาไปเอา ไปเก็บเอาจนสีเหมือดอร่อยอมไว้ในปากโอ้ยคืออมหลายแท้ว่ะ เอามาสิลูกมามาเดี๋ยวมันโดนกล้องแม่มามาแม่รู้อยู่ ให้แม่ไหมลูกให้แม่ไหมหนูจะไปทำอะไร เอามาน้องจูโชคมา ดื้อเลยดึงใหญ่เลย เดี๋ยวมันจะเอามาให้หรือเปล่า เก็บเอาจะเอาไปทำอะไรเมล็ดนั่นน่ะ แล้วก็ค่ายทิ้งเลยทีนี้มันมีหวังเอาไปไว้แล้วก็ตกป๊อกป๊อกฝึกฝึกอม เต็มโป่งแก้มหมดแล้ว <laughs> แล้วให้แม่ยัง ให้แม่ไหม โอ้ยไปเก็บเอาเหมือดเสียไปใส่ มาละมาละ